สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KonThaiKhemKheang รายการที่เชิญผู้ประกอบการ SME และเจ้าของธุรกิจที่น่าสนใจซึ่งเป็นของคนไทย มาร่วมเล่าประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจ และจะทำอย่างไรให้ธุรกิจประสบผลสำเร็จ วันนี้ผมอยู่กับคุณนวนพ วงศ์เสงี่ยมเจ้าของพาหุรัตน์ .com สวัสดีครับคุณนวนพครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมาก
ใช่ครับ
ต้องระวังเป็นหวัดนะครับ <laughs> มาเข้าเรื่องแล้วกันผมนอกเรื่องไปอีกแล้วผมเป็นคนชอบนอกเรื่องประจำเลย
ครับผม
พาหุรัตน์ .com
ครับ
คืออะไรครับ
ก็ power.com ก็คือเว็บไซต์จำหน่ายชุดไทยผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
อ๋อเป็นเว็บไซต์จำหน่ายชุดไทย
ไทยครับผม
นะครับทางอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเป็นมาอย่างไรครับจริงๆแล้วนอกจากเวลาผมหรือคนทั่วไป
ครับ
ได้ยินคำว่าพาหุรัตน์ .com
ครับ
ก็จะต้องนึกถึง ของต่างๆที่มีชื่อเสียงอยู่แถวพาหุรัตน์
ครับผม
อันนี้นี่ใช่หรือเปล่าครับ
คือจริงๆเท้าความนิดนึงนะครับก็คือว่า
ครับผม
ครอบครัวเนี่ยทำธุรกิจอยู่ในถนนพาหุรัดมาเนี่ยผมเป็นรุ่นที่4ละ
รุ่นที่
ครับตั้งแต่รุ่นคุณทวด
4โอ้โหกี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็เฉพาะในส่วนร้านของคุณแม่เนี่ยก็50ปี
50 ปี
ถ้าเกิดเท้าความถึงคุณทวดก็นานกว่านั้นนะครับ
ครับผมยังไม่เกิดเลยครับ
ครับ <laughs> ฮะก็ เราก็ดำเนินธุรกิจกันมาเรื่อยๆนะฮะจากร้านคุณทวดร้านแรก1 ร้านมีลูกหลานก็เปิดขยายสาขาเรื่อยๆจนมันกลายเป็นทำเลถ้าเกิดเป็นแนวการแต่งงานของชำร่วยชุดไทยเครื่องโขนเครื่องละครเนี่ย
<laughs> ครับผม ครับ
80% ในถนนพหลรัตน์เนี่ยจะเป็นพี่น้องกันหมด
อ๋อ
ครับ
ร้านแรกเนี่ยครับ
ครับ
เป็นร้านที่ขายอะไรครับขายผ้าหรือเปล่าครับ
ก็เป็นผ้าลายพวก
อ๋อ
ผ้าลายของชำร่วยอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเริ่มแรกก็คือเป็นผ้าลายแล้วก็ของชำร่วยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วต่อมาก็มีเพิ่ม
ก็เราก็คุณทวดก็ทำธุรกิจไปเรื่อยๆก็ปรับตามที่ลูกค้าต้องการก็มีเพิ่มลายสินค้ามากขึ้นมากขึ้น
ครับ
ลูกหลานที่ขยายร้านออกไปก็เริ่มหาแนวที่ตัวเองถนัดก็จะเริ่มมีทั้ง
อื ม
การแต่งงานเพิ่มขึ้นลูกค้าต้องการชุดด้วยก็ทำชุดเพิ่ม
ครับ อืม
แล้วก็มีการขายผ้าไหมเพิ่มขึ้น
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็แตกลายกันไปตามว่าพี่น้องคนไหนถนัดทางด้านอะไร
อืม แล้วอะไรที่ ทำให้ พาหุรัตน์ .com เนี่ย
ครับ
ที่คุณนวนพคิดเนี่ย มีเรียกว่าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
ครับก็อาจจะเป็นว่า ด้วย ยุคสมัยเปลี่ยนไปพฤติกรรมผู้บริโภคเริ่มเปลี่ยนละ
ครับผม
พาหุรัดเสียเปรียบ ตลาดแห่งอื่นตรงที่ว่าอยู่ทางด้านทิศใต้ของกรุงเทพหมายความว่าคนที่อยู่ในกรุงเทพในโซนอื่นเนี่ยคุณจะต้องขับข้ามเมืองมา
อ่าใช่ครับ
ถ้าคุณจะมาพาหุรัดเนี่ย
อืม
แถมที่จอดรถก็ลำบาก
ใช่ครับ
มีน้อยมากแล้วก็รถติดค่อนข้างมากโซนนั้นเพราะใกล้กับเยาวราชสำเพ็งด้วย
อืม ครับ
ครับก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ค่อยอยากเข้ามา
ใช่พอนึกถึงได้ยินชื่อก็โอ้โหไกลจังเลยอืมครับ
ใช่ครับแล้วก็เด็กวัยรุ่นยุคใหม่ก็เริ่มไม่รู้จักแล้วว่าพาหุรัดคืออะไรเพราะว่าไม่เคยผ่านเข้ามาเลย
ครับ
ทีนี้ประกอบกับว่าพอเริ่มมีอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์เริ่มเกิดขึ้นในประเทศไทย
ครับ
ผมก็เริ่มมองแล้วว่าช่องทางนี้อาจจะเป็นช่วยเหลือจุดบอดของพาหุรัดได้
อืม
ก็เลยไปจดชื่อไว้ก่อนเลยว่า พาหุรัด .com
ออกไปถึงปุ๊บคิดอย่างแรกเลยจดชื่อทิ้งไว้ก่อนเลย
ใช่
อืมหืม
แล้วก็เพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เราเองก็อยู่ ในพาหุรัดมาตลอดชีวิต
ครับ
เราก็อยากจะเอาสินค้าที่มันอยู่ในพาหุรัดเนี่ย
อืม
ลงไปอยู่ในเว็บไซต์เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยซื้อได้ง่ายขึ้น
อืม
แต่ก็พอเริ่มแล้วเราก็เริ่มศึกษาปัญหาของสินค้าแต่ละตัว
ครับ
มันจะมีข้อจำกัดแตกต่างกันอย่างเช่น เรื่องน้ำหนักเรื่องวิธีการขนส่งอะไรหลายๆอย่างทำให้
ครับ
สินค้าหลายตัวไม่เหมาะกับช่องทางเว็บไซต์
อืม
สุดท้ายก็มาลงที่ชุดไทยซึ่ง น้ำหนักเบาขนส่งง่าย
ครับ
แล้วก็เรื่องการเลือกสินค้าเนี่ยลูกค้าสามารถทดแทนด้วยการที่ เราถ่ายภาพให้ชัด
ครับ
ให้เคลียร์มีรูปให้เยอะเขาสามารถตัดสินใจจากรูปแทนการจับตัวจริงๆได้
อืมหืมรายละเอียดเยอะมากอันนี้เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันเป็นช่วงที่2ช่วงที่3ต่อไป
ครับ ครับ ได้ครับ
ผมย้อนขอย้อนกลับมานิดนึงครับ
ครับ
คือรุ่นที่4เนี่ยคือเห็นที่บ้านทำมาตลอดทำมาตลอดตั้งแต่รุ่น1 รุ่น2รุ่น3แล้ว
ครับ ใช่ครับ
ผมเห็นหลายๆคนนะครับแม้แต่เพื่อนที่รู้จัก
ครับ ฮะ
พอเห็นปุ๊บก็จะแบบ โอ้ไม่เอาละฉันจะไปอย่างนั้นฉันจะไปอย่างนี้
<laughs> ครับผม
ตัวคุณนวนพเองนี่ตั้งแต่เรียนจบมาหรือว่าตั้งแต่เริ่มเรียนเนี่ยเคยคิดไหมว่าจะมาต่อยอดของกิจการที่บ้าน
ครับ จริงๆถ้าอยู่ในครอบครัวเนี่ยเราก็รู้สึกอยู่แล้วว่าวันหนึ่งเราก็คงต้องสานต่อธุรกิจของที่บ้าน
ครับ
แต่ด้วยความที่เราก็เป็นผู้ชายด้วย
อืม
อย่างตัวเสื้อผ้าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ทางที่ผู้ชายถนัดมากนัก
อืมเหรอครับมีคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ
เราก็ คืออย่างเรื่องแบบเรื่องเทสซึ่งส่วนใหญ่ชุดไทยกลุ่มหลักจริงๆก็จะเป็นผู้หญิงซึ่งการที่เราจะต้องไปเลือกเสื้อผ้าออกแบบให้กับกลุ่มผู้หญิงเนี่ย
ครับ อ่า
จริงๆมันก็ไม่ใช่เหมือนไม่ใช่ธรรมชาติของผมด้วย
อ๋ออ๋อใช่เพราะเป็นชุดไทยผม่ก็เลยนึกจริงๆเอ๊ะอาจจะแตกลายเป็นเสื้อผ้าแบบว่าเป็นแบรนด์อื่นๆเป็นสูทเป็นอะไรอย่างนี้
แต่ ใช อ๋อ ครับ ครับ ครับ
อ้าวขอโทษครับต่อเลยครับ
ครับ แล้วก็ ต่อมาก็ตอนจบ ปริญญาตรีก็เริ่มคุณแม่กับคุณพ่อก็เริ่ม
ครับ
ให้ดูแล ในส่วนของธุรกิจมากขึ้น
อืม
ก็ได้ลองได้คลุกคลีคุมร้านไปดูแลปัญหา
ครับ
เรื่อยๆเราก็เริ่ม
จริงๆแล้วจบมาจากทางไหนครับ
ปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์ครับมหาลัยหอการค้า
จบมาจากอ๋อจบมาจากเศรษฐศาสตร์
ครับ
แล้วก็เอาความรู้ตรงนั้นมาช่วยต่อยอดตรงนี้
ครับก็พอดูแลร้านอยู่ประมาณสัก2 ปี3 ปีก็ กลับไปเรียนปริญญาโท
ครับ
ที่ศรีนครินทรวิโรฒ MBA ครับ
ครับผม อ๋อเรียน MBA ต่อ
ครับพอจบจาก MBA เนี่ยผมก็ อยากรู้แล้วว่าข้างนอกเขาทำงานกันยังไง
อันน่ะ
อยู่กับในธุรกิจครอบครัวมาตั้งแต่เกิด
มี นะฮะ
ครับก็ออกไปทำงาน
จะบินแล้วเริ่มจะบินแล้วครับ
<laughs> ไปอยู่นิตยสาร DNA ครับไปอยู่ Marketing
อ๋อ แล้วครับ DNA เดี๋ยวก่อนเป็น
ครับ นิตยสารออกแนวแฟชั่นแล้วก็จะ
อ่า
art art หน่อย
อ๋ออย่างนี้แมนหน่อย
ครับ
<laughs> ออกอาร์ตนะฮะเออโอเคครับ
<laughs> ครับแล้วก็ไปอยู่ Marketing แล้วก็ได้ไปเห็นแล้วว่า
ครับผม
วิธีทำงานของในธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงๆเนี่ย เราต้องทำอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
ครับมันก็เลยทำให้เราเหมือนจุดประกายเลยว่าเอ๊ะจริงๆธุรกิจที่เราทำกันอยู่ ในย่านพาหุรัดเนี่ย
ของครอบครัวครับผม
เรายังไม่ได้เหมือนใช้ศักยภาพในการแข่งขันได้เต็มที่เลย
อืม
เราก็เลยเริ่มเอาวิชาความรู้ที่เราไปเรียนจากที่เรียน
ครับ
ที่ทำงานนะครับ
ครับ
ก็อยู่ตรงนั้นประมาณปีหนึ่ง
อืม
ก็ ขอตัวกลับมาดูแล
กลับมาช่วยที่กิจการที่ครอบของครอบครัว
ที่ร้าน ใช่ครับก็เริ่มกลับมาทำเว็บไซต์จริงจัง
อ๋อนั่นคือเริ่มกลับมาทำเว็บไซต์ณเวลานั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ถ้าย้อนกลับไปนี่ประมาณกี่ปีแล้วครับ
ประมาณ 5 ปีที่แล้ว
เมื่อ5ปีที่แล้วอ๋อที่ได้กลับมาเริ่มเป็น pahurat.com
ครับ ครับ ชื่อเนี่ยจดไว้ประมาณ7 ปี
โอ้แสดงว่าคิดไกลเนี่ยตั้งแต่เรียนนะ
ครับ ฮะแล้วก็เว็บเนี่ยเริ่มมา5 ปีที่แล้ว
อืม
ครับ
นี่ทางบ้านดีใจแย่เลยมาช่วย
<laughs>
<laughs> มาเพราะส่วนใหญ่ผมมีเพื่อนเพื่อนบางคนนะครับก็จะค่อนข้างแบบว่าพอที่บ้านมีกิจการตรงนี้ใช่ไหมฮะก็จะไม่อยากทำก็คือจะแตกไปตรงอื่นจะไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ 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 อืม อาจจะด้วยบางทีเขา อยู่มานาน
อืม
แล้วก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่า มันไม่มีอะไรแปลกใหม่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วไม่คิดอย่างนั้นบ้างเหรอครับ
คือ มันก็เป็นประโยชน์จากการที่เราได้ไปอยู่ข้างนอกครับเราก็จะได้เห็นเปรียบเทียบเคสคล้ายคลึงแล้วมันทำให้จริงๆถ้าเรายังไม่ได้ออกไปเนี่ยเราก็คง
ครับ ครับ
มองต่างไม่ได้ว่าเราจะทำให้ไอ้ของเดิมที่มันอยู่มันต่างจากเดิมยังไงบ้าง
อืม แล้วสิ่งที่คิดต่างเนี่ยครับสิ่งแรกที่พอ
ครับ
กลับมาแล้วฉันจะกลับเข้ามา
ครับ
ทำงานกับของครอบครัวและจะทำให้ธุรกิจครอบครัวไปไกลขึ้นแล้ว
ครับ ครับ
สิ่งแรกที่คิดที่จะกลับมาทำนี่คืออะไรครับ
จริงๆเรื่องแรกที่ผมทำเลยก็เหมือนเป็น ภาพลักษณ์องค์กร
ครับ
ก่อนเลยก็คือว่าขออนุญาตคุณแม่ว่า
อืม
อยากจะปรับปรุงตกแต่งร้านใหม่
อื
ครับ
ม
ก็คือ จากร้านที่มีแนวการจัดร้านคล้ายๆกันในถนนผมก็เริ่มว่าอ่ะวาง positioning ตัวเองละว่าเราอยากจะ
ครับ
จับลูกค้ากลุ่มไหน
ครับผม
ร้านแบบไหนที่จะเหมาะกับเขาที่เขาจะน่าจะสนใจ
อืม
ก็เริ่มจากการที่จะต้องเอาของมากองเป็นสต็อกเป็นโกดังที่แบบเข้ามาแล้วเหมือนเดินเข้ามาในสต็อกเลยอย่างเงี้ย
เดินเข้าไปแล้วเต็มไปหมดเลย
ใช่เราก็ว่าโชว์สินค้าน้อยชิ้นละ
อ่า ครับ
แล้วก็ทำให้ร้านดูโล่งขึ้นน่าเดิน อะไรประมาณนี้ก็เริ่มจากการ
อืม
เปลี่ยนภาพลักษณ์ก่อน
น่ะหนึ่งเปลี่ยนภาพลักษณ์ครับผม
สองผมก็เริ่มเกี่ยวกับ เปลี่ยน attitude ของพนักงานเดิมด้วย
ครับ
ปรับปรุงเรื่อง วิธีการทำงานสวัสดิการอะไรต่างๆเพื่อให้เกิดแรงจูงใจในการทำมากขึ้นเพื่อให้ active เวลา เจอกับลูกค้าต้อนรับลูกค้าอะไรเงี้ย
แล้วพนักงานเดิมจริงๆแล้วถ้าเกิดฟังมาเป็นร้านที่อยู่มา40-50
ครับ
ปีเนี่ยนะครับ
ครับ
โอ้โหพนักงานเดิมนี่ เวลาจะคุยก็คง
ก็ลำบากครับ
ต้อง ใช่ไหมฮะเพราะจริงๆแล้วสมมติถ้าคิดภาพว่าเราตั้งแต่เด็กอะนะครับ
<laughs> ครับ
มาเจอปุ๊บก็คุณอาอะไรเงี้ยพี่อะไรเงี้ย
ใช่ ครับ
แล้วก็คุณลุงอะไรเงี้ยฮะบางคนอาจจะแบบน้องๆคุณปู่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ก็ <laughs> ใช่ครับก็คือลูกน้องในร้านของคุณแม่เนี่ย
แล้ว เออ
รุ่นเก่าเนี่ยก็ทุกคนก็เคยเลี้ยงผมมาหมด
ต้องไปซื้อไอติมต้องพาไปนู่นไปเนี่ยแน่นอนแหละนะฮะนึกภาพออกเลย
ใช่ครับ ใช่ ช่วงแรกเขาก็เหมือนเขาก็ยังไม่ค่อยเชื่อมือเหมือนกัน
อืม
ว่าที่เราแนะนำไปที่เราอยากให้ทำนะมันจะดีจริงเหรอ
อันนี้สำคัญ
มันจะได้ผลเหรือ
เพราะเขาเห็นเรามาตั้งแต่เด็ก
ใช่
อ่า
เพียงแต่ว่าระหว่างที่เราปรับผมถึงจะต้องมาปรับที่ตัวพนักงานก่อนด้วย
ครับ
ให้เขารู้สึกว่าเมื่อเปลี่ยนแล้วมันประโยชน์มันเกิดกับเขานะ
อืม
มันเลยต้องไปเกี่ยวกับเรื่องincentive ค่าตอบแทนค่าคอมวันหยุดอะไรต่างๆด้วย
อืม อืมนี่ก็ต้องใช้ความอดทน
ครับ
แบบในพอสมควรนะครับแล้วก็ต้องใช้ความเมตตากรุณาด้วยนะเพราะคนเก่าแก่ไง
ด้วย ใช่ครับ
หลายๆหลายๆอย่างแล้วก็ต้องเรื่องเกี่ยวกับการบริหารอีก
ครับ ครับ
โอ้โหทำในวัยตอนนั้นเพิ่งสมมติเรียนจบมาปุ๊บใช่ไหมครับแล้วก็ปริญญาตรีเสร็จแล้วก็ปริญญาโทใช่ไหมฮะเอาไปทำงาน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็ประมาณ26 27
โอ้โห
ครับ
ถือว่าบริหารงานได้เร็วนะฮะ
<laughs>
เพราะต้องบริหารงานคนแบบผู้ใหญ่อย่างเงี้ยหลายๆคนแล้วเป็นคนคุ้นเคยเนี่ยโอ้โหนะผมนับถือจริง
ครับ แต่ช่วงแรกก็เหมือนผมให้เขาสอนมากกว่าเพราะว่าด้วยตัวรายละเอียดสินค้าน่ะ
ๆเราต้องไปเรียนรู้จากเขาเขารู้เยอะกว่าเรา
เขา ต้องรู้เยอะกับผมอยู่แล้ว
อ่า
ต้องไปนั่งท่องว่าผ้าแต่ละตัวชื่ออะไรชุดมีกี่แบบ
ขนาดนั้นเลยอะ
ใช่ครับเพราะว่าอาจก่อนหน้านี้ที่เราอาจจะสัมผัสแค่ผิวๆคอยไปนั่งช่วยคุณแม่เก็บเงินทอนตังค์ช่วยขายบ้างเนี่ยเราจำมันไม่หมดหรอกว่ามันมีรายละเอียดอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อใช่ พอมาถึงก็เรียกอย่างเดียว
แต่พอถึง ใช่ถึงเวลาที่เราจะต้องไปคุมแล้วเนี่ยมันก็ต้องมานั่ง
ต้องรู้ทุกอย่าง
คือผมถ่ายรูปแล้วผมก็ใส่อัลบั้มแล้วผมก็นั่งเปิดนั่งท่องเลยแหละ
อืมโอ้โหคันนี้ก็
ครับ
กี่ตัวครับประมาณ
<laughs> อาจจะประมาณหลักอ๋อไม่ถึงครับอาจจะแค่หลักร้อยเฉย
ถึงพันไหมฮะ อ๋อโอ้แต่ก็เยอะนะแต่ก็ถือว่าทุกอย่างก็ต้องเรียนรู้นะฮะค่อยๆเรียนรู้ไปจนกว่าจะที่เราจะรู้ได้ทั้งหมดเพราะในการที่เราจะดูแลกิจการทั้งหมดมันก็ต้องรู้ทุกอย่างมากกว่าคนอื่น
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ พอเริ่ม อ่ะเริ่มปรับภาพลักษณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงการบริหาร
ครับ ครับ
เริ่มแบบเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วยังไงต่อ
ครับ ก็พอถึงตรงนั้นเนี่ยเว็บไซต์ก็เกิด
ครับ
แล้วเราก็เริ่ม ใส่สินค้าที่มันมีอยู่ในร้านเนี่ยเฉพาะในส่วนของชุดไทยคือร้านคุณแม่เนี่ยจะมีทั้งการ์ดแต่งงานของชำร่วยชุดไทย
อืม ครับผม
แต่อีก2ตัวผมไม่ได้นำลงเว็บไซต์เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องการขนส่งน้ำหนักมันจะค่อนข้างมาก แล้วถ้าเกิดบวกค่าส่งไปกับจำนวนของแค่100-200ชิ้นสำหรับของชำร่วยเนี่ย
อ๋อ ครับ
ค่าส่งจะสูงมาก
ค่าส่งนี่หมายถึงว่าส่งไปรษณีย์ไป
ใช่ครับ
ในประเทศต่างประเทศอย่างนี้หรือไงฮะ
ด้วยอะครับซึ่งอย่างชุดไทยเนี่ยผมเอาเริ่มลงไปเนี่ยเพราะว่าอย่างชุดหนึ่งก็ประมาณครึ่งกิโลค่าส่งประมาณ35บาทอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็
อ๋อ
แทนที่เขาจะต้องเสียค่ารถมาเสียเวลาเขาดูในเน็ต
ครับ
เสียค่าส่งเพิ่มอีก35เขาได้ของอยู่ที่บ้าน
ครับ อืม
เขา happy กว่าเยอะ เราก็เลยว่าอ่ะการ์ดแต่งงานกับของชำร่วยไม่เหมาะเราก็เริ่มถ่ายรูปเอาชุดในร้านลงไปก่อน
อืม ครับ
พอลงไปเนี่ย สนุกตอนแรกตรงว่า ชุดแรกที่ขายได้เนี่ยจากที่เราถ่ายรูปลงไปเนี่ย8 เดือน
อืมโห8 เดือนเลยฮะอดทนเหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> ใช่
แต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเมื่อสัก5
ครับ
ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้วเนี่ยเว็บไซต์มันก็ยังไม่บูมเหมือนขนาดนี้ใช่ไหมฮะที่จะขายของ
ใช่ ก็กว่าลูกค้าจะเข้ามาเจอเว็บเราก็ยากแหละเพราะว่าผมก็ดูอันดับช่วงแรกๆมันอยู่อันดับที่400
ครับ อืม
500ซึ่งไม่มีใครไปเปิดหรอก
อืมปัจจุบัน
ปัจจุบันอยู่อันดับ2
อันดับสองครับท่านผู้ชม
ใน keyword ชุดไทยครับ
โอ้โห
ครับ
ไม่ธรรมดาเลยเมื่อไหร่จะเป็นอันดับหนึ่งฮะ เร่งเร่งเร่ง
<laughs> จริงๆก่อนหน้านี้เราเป็นอันดับหนึ่งมา3 ปี แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมี
อ้าว
คล้ายๆกับร้านที่เขาทำในแนวเจ้าสาวชุดแต่งงาน wedding studio ครับ
อื ม
ซึ่งของเขาเนี่ยด้วยทำเทคนิคของเว็บไซต์เนี่ย
ครับ
page rank เขาจะสูงกว่าเรา
อืม
เนื่องจากว่าอย่างของเราเนี่ยชุดไทยโดยเฉพาะ
ครับ
อย่างของเขาชุดแต่งงาน
อืม
ชุดไทยมันก็จะเข้าเว็บไซต์เขา
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
นับจำนวนรวมเนี่ยเขาก็เลยจะอยู่สูงกว่าเรา
จะ ครับผม
ครับ
ไม่